วันนี้มีพัสดุมาส่งหนึ่งกล่องค่ะ นี่นะคะ จากหน้าซองถึงคุณรตี เนี่ยไม่รู้อะไรกล่องเบาๆค่ะ อยู่ข้างในเสียงคอกแคกคอกแคกเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะว่ามีอะไรอยู่ข้างใน ตามมาดูเลยค่ะ ดูพัสดุกล่องนี้นะคะ เป็นพัสดุกล่องเล็กๆค่ะ กล่องไม่ใหญ่มากนะคะเนี่ย บอกเก็บเงินปลายทางนะคะ ที่เราจะต้องจ่าย นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะคะว่ามีอะไรอยู่ข้างใน ต้องใช้ตัวช่วยหน่อย ใช้มีดตัดแล้วกันนะคะ ดูเขาแพ็คมาอย่างดีเลยค่ะ นี่ ดูนะคะว่าเปิดยังไง ยากไหมนะคะ แต่ที่ข้างกล่องเนี่ยเขาเขียนมาบอกชัดเจนนะคะว่า กรุณาถ่ายวิดีโอขณะ แกะพัสดุนะคะเนี่ยเพราะว่าเขาอาจจะคิดว่าเผื่อมีปัญหาอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็เลยถ่ายไว้ด้วย ดูค่ะมาเปิดยังไงบ้าง นี่นะคะ ใช้ตัวช่วยหน่อยใช้มีด เปิดด้านนี้นะคะ ดูค่ะว่าเปิดยังไงอุ้ย นี่ นะคะ เปิดมาละ ดูตรงนี้เปิดยังไงเนี่ย มีกระดาษมาด้วยนะคะ ดูค่ะ ทำยังไงถึงจะเปิดได้ มีกระดาษติดมาด้วยนะคะ กรีดไหมคะ กรีดไหมถ้าอย่างนี้ดูค่ะ มีแผ่นพลาสติกหุ้มมาด้วย อ่ะลองดูค่ะ ว่าจะต้องทำยังไง อ่ะดูด้านล่าง ด้านล่างเปิดได้ไหม นี่ค่ะ น่าจะง่ายกว่านะคะ นี่กรีดเลยค่ะ เหมือนเขา โอ้แปะเทปโอ้แข็งแรงเลยค่ะ ดูที่เขาส่งมานะคะ ทำแบบกล่องแข็งแรงมากนี่ค่ะ มาแล้ว เห็นไหมคะ ด้านเนี้ย อุ๊ยมีอะไร นี่ มีหนึ่งขวด <laughs> นี่ค่ะ อันนี้คืออะไรเนี่ย เดี๋ยวดูนะคะ เดี๋ยวให้ดูว่าคืออะไร อันนี้เป็น นี่เขาบอกว่าอาร์ทิมิซินินนะคะ ก็เป็นประเภทอาหารเสริมหรือเป็นสมุนไพรอะไรประมาณนี้นะคะ นี่มาแล้วได้แล้วนะคะ ในขวดนี้ 200 มิลลิกรัม 120 แคปซูลที่เขาบอกนะคะ ตรงเนี้ย ราคารวมค่าส่งนี่คือ 45 บาทนะคะ แล้วก็ค่า ค่ะตัวสมุนไพรตัวเนี้ยจะอยู่ที่940 อะไรประมาณเนี้ยนะคะ ไม่ใช่สิ น่าจะเป็น 980 บวกอีก 45 ก็จะเป็น 1,000 กับ 25 บาท รวมค่าส่งด้วยนะคะ นี่เขาแถมอะไรมาเนี่ย <laughs> ไม่รู้อะไร อันนี้ Cucumber Facial Cleansing นะคะเป็นเหมือนเป็นของแถมเล็กๆมานะคะ เนี่ยเรียบร้อย นี่คือของที่เราสั่งวันนี้นะคะ แล้วเราจะต้องจ่ายเงินรวมค่าส่งด้วย 1,000 กับ 25 บาทนะคะ อันนี้เรียบร้อย <laughs> ไม่ต้องลุ้นยากเลยนะคะ แกะกล่องเปิดออกมาแล้วก็เจออันนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นของที่เราสั่งออนไลน์นะคะ เพราะว่าเราไปถามร้านขายยาหลายร้านแล้วเขาไม่มีนะคะ ว่าตอนแรกกะว่าจะซื้อตามหน้าร้านจะไม่ได้สั่งออนไลน์ แต่พอดีไปถาม ในแถบที่พวกเราอยู่นี่นะคะ หรือใกล้เคียงเนี่ยเขาไม่มี พวกเราก็เลยตัดสินใจสั่งออนไลน์นะคะ นี่ค่ะ ได้มาเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยว